YouTube ช่องใหม่นะ อ่าคนไหนที่ติดตามพี่ญาอยู่นะ อย่าลืมไปติดตามช่องเขาด้วยนะ ช่องอะไร
ตลกแดก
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 เพื่อนพี่ญาเองเพราะว่ามันตลกแดกจริงๆ เดี๋ยวเราไปดูว่ามันอ่ะ ขายอะไรบ้างนะ
อ่า
คือที่เราพูดมันมึงอย่างเงี้ย คือว่าเราสนิทกัน
เพื่อนกัน
เพื่อนกันสนิทกันนานแล้ว แล้วก็ส่วนใหญ่พี่ญาก็ไม่ค่อยพูดมันมึงหรอกนะ แต่พูดกับมันคนเดียวเนี่ยแหละ
น่ะ
เพราะว่าเราสนิทกันมาก
ครับ
คือสนิทกันแบบว่าเล่นตบหัวกันได้อะนะ
อืม
แต่มึงตบกูไม่ได้นะ
หัวหัวมึงตบหัวกูงอกหมดแล้ว
กูไม่เคยตบหัวมึง
หัวมึงตบหัวกูงอกหมดแล้ว
กูยังไม่มีผัว <laughs> นะ อันเนี้ยเดี๋ยวเราไปติดตามดูช่อง ช่องอะไรนะ
ตลกแดก
ตลกแดก
เออ มึงคิดไหมว่าทำ YouTube เนี่ยมันได้ตังค์นะ มึงต้องทำนะ
เออ
เออ ช่องตลกแดกช่าง
อืม
ไปสร้างเพจให้มันด้วยนะวันเนี้ย นี่เป็นยูทูบเบอร์ต่อไป
เริ่ม
ต่อไปนะให้เยาอ่ะเป็นอ่ะแม่ค้าขายของอยู่ในเนี้ยเมียมึงอ่ะ
อืม
แล้วมึงเป็นยูทูบเบอร์
<laughs> เออ
ตลก
ชื่อดัง
เดิน
แดกอย่าง
ช่อง
ท่ายเลย
เดียวเลยตลกแดกอย่างเดียวเลย
ตลกแดก
อืม
อ่า ตลกแดกคือ
ไม่ต้องพกตังค์
ไม่พกตังค์
เพราะสโลแกน
ของฟรีกินได้ทั้งวัน
นี่
สโลแกนของช่องตลกแดกคืออะไร
ของฟรีกินได้เบิดมือของซื้อเบิดมือบ่กินก็ได้
ของฟรีกินได้ทั้งวัน ของเสียตังค์ทั้งวันไม่กินก็ได้ เออร้านสุดท้ายพอดีเลย มามา
มายืนตรงกลางมายืนตรง
พี่ป๋อง
พี่เอกพี่เอก
กลาง
พี่ป๋อง
มา
เห็นพี่ญาบอก
เขาถือต้อมอยู่พี่ป๋องจะเอาไงอะเขาอะ
เฮ้ย แบ่งให้เขาครึ่งหนึ่ง
พี่ญาบอกหมดขวดได้สองพันนะ
แบ่งให้เขาครึ่ง
อ่ะ
เขาถือต้อมรออยู่
หมดขวดได้สองพัน
เอาแบ่ง
น้ำลายไหลเลย
เอ้ยไปนั่งเลยไอ้
น้ำลายไหลเลย
นี่มันจางมามันจางปะ
ขาดอะไร ให้มันจางไปนิดนึงไหม
มันจางไหม
ใส่ปลาร้า
จางเนาะโอเคมันจาง
อ่ามันจาง
ขาดอะไร
มันยังไม่รส
ขาดอะไรขาดอะไร
มันขาดปลาร้า
มันบอกขาดปลาร้า
อ่าได้ได้
เอามามึงเอาช้อนมา
ได้ขาดปลาร้า
ขาดปลาร้าเพื่อนบอกขาดปลาร้า
อ่า ได้ขาดปลาร้า
จัดไป
เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวก่อน เพื่อนเพื่อนบอกขาดปลาร้า
อ่าได้ครับ
อ่าเพื่อนบอกขาดปลาร้า
อืม
ขาดอะไรอีกไหมเพื่อนขาดอะไรอีกไหม
จางเนาะเมื่อกี้มันจาง
เปรี้ยวไหม
จางไหมมันจางไหม เปรี้ยจางไหมขาดมะเขือเทศ
ไม่เผ็ดไม่เผ็ดบอกว่าไม่เผ็ด
เปรี้ยว
เอาปลาร้าก่อนมันบอกว่าขาดปลาร้า
ตำบักทั่วมันชอบเปรี้ยวอยู่แล้ว
ขาดปลาร้าเผ็ดได้ไอ้เปรี้ยวอีกได้อีก
เออ เปรี้ยวเผ็ดไหมเผ็ดไหม
เปรี้ยวย่อย
ได้ได้อีก
อ่อนเผ็ดมันบอกอ่อน
อ่อน
อ่อน
เผ็ด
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 อ่อนเผ็ด
อ่ะพี่ญาหยุมเลย
อ่อนเผ็ด
อยากอ่อนหวานด้วย
โอ้ยอ่อนหวานอ่อนหวานอ่อนหวาน
อ่อนหวานอ่อนหวาน
อภิษอภิษกับกินฮอตเจ้าแล้วเนี่ยเนี่ย
เอ อ อ่า
อ่อนเผ็ดอ่อนหวาน
มันนัวไหมมันนัวไหม
มันไม่นัว
มันไม่ค่อยนัวไง
แป้งนัวตัวนี้
มันยังไม่นัว
มันไม่นัวไง
เพื่อนบอกมันยังไม่นัว
โอ้ย
ถ้ากูไม่รักมึงนะกูไปป้อนมึง
ว่าอย่างนั้นแหละ
เออกูรักมึงมาก มันแซ่บ
อร่อยอร่อย
อะไรนะพูดดิ
นัว โอ้ ถ้าบอกว่าไม่นัวนี่งงเลยนะ
มันอร่อย
ทำไม
พูด
ใส่นิดเดียวเองนะทำไมถึงนัว
โลนึงเหลือนิดเดียว
ใส่นิดเดียวโลน
โลนึงเหลือนิดเดียวนึง
มึงพูดเดี๋ยวว่าอร่อยมึงพูดเดี๋ยวอร่อย
อร่อยไหมอร่อย
เออ
นัวไหมนัวนัว
มาทันเวลาพอดีเลยนะ
ช่องอะไร ชื่อช่องอะไร
ช่องตลกแดก
ตลกแดก
สโลแกนของช่องมันนะคืออะไรรู้เปล่า มึงมึง
ของฟรีกินได้เบิดมือ
ไม่มึงพูดช้าๆเดี๋ยวกูจะแปลให้
ของฟรีกินได้เบิดมือ
ของฟรีกินได้ทั้งวัน
ของเสียตังค์เบิดมือกูก็บ่กิน
ของเสียตังค์ทั้งวันไม่กินก็ได้เออ
กินแล้วพี่ยาพี่ยาใกล้ยังกินแล้วจบเจือเลย
ว้าโต
กินแล้วจบเจือบอกแล้ว
กินแล้วจบเลยเหรอ
กินแล้วจบเจือ
จบเลยหมด
จบเจือจบเจือ
เดี๋ยวแปลว่าอะไรวะ
จบเดีย
เออจบเจือพี่ยาแปลที่จบเจือ
แปลไม่ออก
จบเจือไปว่ายังไง
จบเลยเหรอ จบเดีย
เบ็ดเสร็จเบ็ดเสร็จ
เด็ดเด็ดจบเดีย
จบเจือจบเจือ
เอามามา
เจ้านี่ก็ของแท้เลยเนาะ
ของ
เจ้าของแท้
ยังตรงอย่างเล่นเลย อะไรนะอันอันอัน
อัน
พี่ยาเครื่องดับเลยเมื่อกี้
เครื่องช็อต เครื่องช็อต เป็นไงล่ะ
ไหน
อร่อยไหม
อร่อยหรือตด
กิน เข้าทางปาก
ออก เฮ้ย
อึ้งอะไร
อร่อยอ่ะ
เออ
มันมันเลย
เออ
มันมันเนาะ
เออ
อยู่หน้าพัดลมด้วยนะพี่เอก
เออ
อยู่หน้าพัดลมด้วยนะ
เอออยู่หน้าพัดลมอีก
พี่เอกอย่าตก
วันนี้นั่งรถกลับบ้านด้วยกันมึงระวังนะมึงมันก็อะไรเนี่ย
ฮะ
ขาดอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ผักหรือเปล่าก็มีผัก
มันก็นี่ไงผักไงเอาผักให้พี่เองไงเนี่ย
อะไร
มันมีน้ำหมูยอกันนี่
อืม
ขาดผัก
ขาดขาดพริกไหม
เอา
เคี้ยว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 เลย
เขียวเลยเขียวเลยเขียวเลย
เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลย
เอา
เอ
เออ
นั่นมันต้อง
อโอ้
เออ
เป็นเอกเป็นเอกเป็น
เออพี่
เออ
เอกเป็น
เอกสู้สู้พี่เอกสู้สู้
เอกสู้ตาย พี่เอกอย่าตดนะ
อืม
อร่อย
พุ่งเยอะ
อร่อยพี่เอกอร่อย
เผ็ด
เผ็ดอะไรไม่ได้ปรุงเผ็ดเลย
มิ พริกเป็นเม็ดเลยพี่ แค่ได้กินก็น้ำลายแตกแล้ว
เบิดระบอก
หมดแล้ว
ป๊าดคือเบิดไว้แท้ นัวมาก
อืม
มันเป็นยังไง
อืม mix and match นะคะวันนี้ น้ำปลาร้า
หยิบได้เลยนะครับหยิบได้ทั้งสองสูตรเลยครับ
นี่เป็นมือใครเนี่ย
พี่พี่พี่ไปนั่นไปใส่ พี่นั่นไปใส่
เป็นมือใครเนี่ย
คือถามว่าพี่ยาเนี่ยอยากให้เขาซื้อดอกไม้ให้ไหมพี่ยาก็ไม่ได้อยากให้เป็นไม่อยากให้หนูซื้อดอกไม้เพราะอะไรรู้ไหม มันเปลืองตังค์นะ แต่ว่าก็คือความรัก ความรักของเขาน่ะมันมากใช่ไหม
ค่ะ
รักพี่ยาน่ะเขาก็เลยบอกว่ายังไง
รักและเชิดชูพี่ยามากเลยค่ะ
ยังไงก็ต้องซื้อให้พี่ยาดอกไม้นะก็คือพี่ยาก็ขอรับดอกไม้นี้ไว้แล้วพี่ญาจะไปไหว้พระให้นะ
ค่ะ
คือพี่ญาชอบมากเลยดอกไม้ดอกดอกกุหลาบ รู้ได้ไงว่าพี่ญาชอบดอกกุหลาบอ่ะพี่ญาถามคำในในความรู้สึกว่าเออ ติดตามพี่ญามานานรู้ได้ไง ว่าพี่ญาชอบดอกกุหลาบไปรู้ตอนไหน
อ่าหนูจะรู้ตลอดค่ะ เพราะว่าหนูจะติดตามพี่ญาทุกช็อตทุกอย่าง แล้วก็รู้ว่าพี่ญาชอบสีอะไรชอบดอกกุหลาบ
อืม ชอบสีแดงเขารู้
แล้วตัวหนูเองอ่ะก็ชอบดอกกุหลาบเหมือนกัน
เฮ้ย จริง ๆนะพี่เอก แสดงว่าเขาเนี่ยรู้เลยรายละเอียดของพี่ญาหมดเลยว่าเขารู้ว่าพี่ญาชอบดอกกุหลาบ
รู้ทุกอย่างค่ะ แล้วหนูให้ดอกกุหลาบมาเก้าดอกเพราะว่า
แล้ว ดอกกุหลาบสีแดง
ค่ะ
อันเนี้ยคือว่าเขาเขาติดตามจริง ๆ อันเนี้ยเขารู้เลยว่าพี่ญาชอบสีแดง ชอบดอกกุหลาบสีแดง
ค่ะ
นะ
แล้วก็พี่ญาได้มอบความก้าวหน้าความเจริญให้หนูความเจริญก้าวหน้าด้านธุรกิจ
อืม
ค่ะเพราะว่าหนูอ่ะจะเอาพี่ญาเป็นแบบอย่างทำธุรกิจจะต้องซื่อสัตย์ซื่อตรงต่อลูกค้า
อืม ใช่ ต้องซื่อสัตย์และจริงใจ
ค่ะ
สโลแกนโรงงานพี่ญาคนรุมต้องซื่อสัตย์และจริงใจเท่านั้น ถ้าคุณไม่มีสองข้อนี้
ค่ะ
แสดงว่าไม่มีคุณสมบัติที่จะได้ขายในโรงงานเราเด็ดขาด
ค่ะ
ความซื่อสัตย์ความจริงใจและความดีมันจะต้องมีต่อไป ถึงแม้ว่ามันจะมีอุปสรรคแค่ไหนก็ไม่เลิก จะทำมันอย่างเงี้ย ไปขอบคุณมากไปขายหมูไป
ขอบคุณค่ะพี่ญาค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูร้านเขาว่าเขาขายอะไรเนี่ยนะ อือหือ
โอ้
อืม
สามใบห้าสิบโอ้ถือแอนเลย
โคตรถูกอ่ะ ดูดิถูกมากเลยพี่เอก
ของพี่ญาเป็นเจ้าของถูกอะ
อือหือ
<laughs> แล้วมือก็ไม่มีจะกิน
อือหือ
หนึ่งสองสามโอเค ขอบพระคุณค่ะ
ต้มน้ำปลาร้าก็คือเอาปลาดุกต้มใส่ในนี้เลย
สูตรนี้เหรอ
อืม
ใช่อาทิตย์ที่แล้วขายได้สามสิบตัวเลย
อ๋อ
โอ
แพ็คละหนึ่งร้อย
้
สามสิบขวด
ปลาร้ายังขายอยู่จ้า
ใช่สามสิบตัวเอาตัวนี้ไปผสมซื้อไปสองแพ็คอาทิตย์ที่แล้ว
อ๋อ สุดยอด สุดยอดเลย
มามายืนขายปลาร้าก่อน